กิตติศัพท์ของท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต เป็นที่ปรากฏกว้างขวาง โดยเฉพาะในด้านวิปัสสนากรรมฐาน มีปฏิปทาด้านการถือธุดงควัตรอย่างเคร่งครัด รวมถึงการเทศนาอบรมสั่งสอน เป็นที่ก่อให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาแก่บรรดาหมู่ศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์อย่างกว้างไกล ด้วยความเข้มแข็งในการอบรมสั่งสอนของท่าน ทำให้ศิษยานุศิษย์ฝ่ายบรรพชิตขององค์ท่านล้วนได้รับความเคารพนับถือจากพุทธศาสนิกชน เช่น หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี หลวงปู่ขาว อนาลโย หลวงปู่ฝั้น อาจาโร หลวงปู่แหวน สุจินโน หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน เป็นต้น พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ กล่าวชื่นชมท่านพระอาจารย์มั่นไว้ว่า ท่านสมกับเป็นศิษย์แห่งพระตถาคตที่เดินตามครู อันทำให้เห็นว่าพระธรรมของพระศาสดาเป็นอกาลิโกโดยแท้ ด้วยสำนึกว่าการจะเป็นอาจารย์นั้นต้องระวังให้มาก เพราะหากอาจารย์ผิดเพียงคนเดียว อาจทำให้คนอื่นผิดตามไปด้วย และในทำนองเดียวกัน ถ้าอาจารย์ทำถูกต้อง ก็จะสามารถพาให้คนอื่นปฏิบัติถูกปฏิบัติชอบ โดยไม่มีประมาณเช่นกัน พระอาจารย์มั่นเป็นผู้ถ่อมตน แต่ก็มีอุบายในการสอนอย่างแยบคาย ทั้งดุ ทั้งปลอบ ขู่เข็ญ เพื่อกำราบนิสัยความเกียจคร้าน ความหวาดกลัว อันนับเป็นอุปสรรคในการเข้าสู่ทางแห่งความรู้แจ้ง แม้ขณะที่อาพาธอยู่ ท่านพระอาจารย์มั่นยังคงอุตสาหะในการสอนธรรมอย่างไม่ลดละ ในคืนวันเพ็ญเดือนมาฆะ ปี 2492 ท่านได้ให้ปัจฉิมธรรมไว้ว่า การไม่ทำบาปนั้น จิตใจต้องเข้มแข็ง ลดละเลิกทางกาย ทางวาจา ทางใจ เพราะแม้ครองผ้าเหลืองก็ใช่จะเป็นผู้ปราศจากกิเลส ขอให้หมั่นอบรมจิตโดยเคร่งครัด มีความสมถะเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย ถึงพร้อมด้วยความพากเพียร อันจะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐทั้งกับตัวเองและผู้อื่นโดยแท้จริง ก่อนละสังขาร พระอาจารย์มั่นยังมีความเมตตาสงสารต่อสรรพสัตว์ ด้วยเกรงว่าชาวบ้านจะฆ่าสัตว์จำนวนมากนำมาทำเป็นอาหารในงานปลงศพของท่าน ท่านจึงบอกแก่ศิษยานุศิษย์ให้นำท่านไปยังวัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต มรณภาพด้วยอาการสงบในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2492 รวมสิริอายุได้ 80 ปี 57 พรรษา ธรรมะของพระพุทธองค์นั้นย่อมเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่จะช่วยนำสันติสุขมาสู่ชีวิตและทุกแห่งหนตลอดจนทั่วโลก องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องให้ท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ พระอาจารย์ใหญ่ของพระธุดงค์กรรมฐานของประเทศไทย เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพ ในพุทธศักราช 2563 ถึง 2564